สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้น้องท็อปจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะว่าการที่ใครคนใดคนหนึ่งทำให้เรานั้นไม่พอใจเกิดจากสิ่งไหนนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆวันนี้เดี๋ยวน้องท็อปจะมาเล่าให้ฟังว่ามันเกิดจากตรงไหน และเพื่อนๆสามารถนำสิ่งที่น้องท็อปเล่าให้ฟังวันนี้ไปปรับใช้ได้ น้องท็อปลองใช้แล้วได้ผลดีมากๆ อยากมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะ การที่เหตุการณ์หนึ่งหรือว่า ใครคนหนึ่งทำให้เรานั้นไม่พอใจหรือว่ารู้สึกไม่พอใจ มันไม่ใช่ความผิดของเขาหรือว่าของเรานะคะเพื่อนๆ การที่ใครคนใดคนหนึ่งทำสิ่งหนึ่ง หรือว่าพูดอะไรออกมา เขานั้นทำเพื่อตัวเขาเอง ที่น้องท็อปพูดบอกว่าทำเพื่อตัวเขาเองมันไม่ใช่การเห็นแก่ตัวนะเพื่อนๆ มันเป็นสิ่งที่เขาชอบ หรือว่ามันเป็นสิ่งที่เขาอยากทำ เขาเลยแสดงสิ่งนั้นออกมา แต่สิ่งนั้นมันอาจจะไม่ตรงกับความต้องการของเรา หรือว่าอาจจะไม่ตรงกับใจของเรา เลยทำให้เรานั้นรู้สึก ไม่พอใจหรือว่า รู้สึกแบบไม่ดีกับเขา ใช่ มันเกิดจากสิ่งนี้ ซึ่งจริงๆมันไม่มีใครผิด เขาก็ไม่ผิด เราก็ไม่ผิด แต่ว่าทุกคนนั้นทำอะไรบางอย่างนั้นเพื่อตัวเรา คือเพื่อตอบสนองความต้องการของเรา โอเคไหมเพื่อนๆเข้าใจอยู่ใช่ไหมคะ ใช่ มันไม่มีใครผิด เขาไม่ผิด เราไม่ผิด แต่ว่าทุกคนทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งขึ้นมาเพื่อตอบสนองความต้องการของตัวเอง ใช่ เพียงแค่เราทำความเข้าใจกับตรงนี้ เราก็จะรู้สึก ไม่พอใจเขา หรือว่าไม่รู้สึกแบบไม่ดีกับเขา ตรงนั้นมันจะหายไปเลย เพราะเราเข้าใจว่าการที่คนคนหนึ่งทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งนั้น ทำเพื่อตัวของเขาเอง อย่างเช่นเราอยากไปเที่ยว อยากไปช้อปปิ้ง อยากไปทานข้าว สิ่งที่เราอยากทำคือเราทำเพื่อตัวเราเอง แต่ไม่เป็นการเดือดร้อนคนอื่นนะเพื่อนๆ ใช่ เพียงแค่เราเข้าใจเท่านี้เราก็จะรู้สึกดีเลย เราจะไม่โกรธ เราจะไม่พอใจ เราจะไม่อะไร ความรู้สึกตรงนั้นจะไม่เกิดขึ้นเลย โอเคนะ เพื่อนๆสามารถนำไปใช้ได้นะคะ ทานข้าวให้อร่อยทุกๆท่านมีความสุขมากๆค่ะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย